กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวเตียงก็ ได้ผ่านขึ้นมาทางเมืองพลานไชพี่น้องเอ้ยก็ได้สิแวะหาเอ้ยจันสักเล็กสักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าชีวิตการเป็นอยู่เราเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย อ่า สิแวะลิ้นนำลาวสักเล็กสักน้อยพี่น้องเนาะ หลังจากบ่เตียงมาปลูกเรือนให้เลาแล้วก็บ่ได้ มีเวลามาเยี่ยมเลาเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีโอกาส เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแวะเบิ่งนำกันว่า เลาเฮ็ดหยังตอนนี้พี่น้องเอ้ยเลา ทำมาหากินแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ว่าเลาเป็นอยู่แนวใดพี่น้องช่วงนี้ บ่เตียงก็บ่ได้มาแต่เหิงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เอาขนมกับนมเนาะไปฝากลูกเลา โอ้ เชิดเชิดเชิด สบายดีเอ้ย เอ้าสบายดี เฮ็ดหยังอยู่น้อ เป็นหยังคือนอน
เรามาแต่โรงหมอ
เป็นหยังอะน่ะ
คืนนี้เจ็บท้อง
มาแต่โรงหมอ อ้าวสร้างว่าแท้ เอาล่ะขนมกับนมนี่ โดยโดย เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษเด้อเป็นเจ้าเป็นหยังเอ่ย
อ้ายเพิ่นเลย เจ็บในท้องเขาเจ็บท้อง
อ๋อ
เจ็บยันเป็นไส้ติ่งยันยังคึดอยู่
โดย โดย ไปไปกวดแล้วบ่
ไปกวดในเพิ่นอันอัน
เพิ่นว่าแนวใดน่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใด เอายาอันนี้ให้กินแล้วก็ซักยา
ไปโรงหมอหรือว่าไปอันนั้นนั่น
โรงหมอน่ะ
อ่า สร้างว่าแท้ <laughs> โอ้พี่น้องนี่เนาะมาเยี่ยมมื้อนี้เพิ่นว่า ไปโรงหมอโรงหมอ อื
ผู้ลูกชายหั่นผู้ได้เมียก็
ม
อุกนำอยู่ เจ็บหัวเจ็บหัวแล้วก็ตั้งแต่แม่เฒ่าเสียเด้แม่เฒ่าเสียบางใดนี่เสียแล้วแม่น่ะ
อืม โอ้แม่เจ้าหั้นบ่
โดย
โอ
เสียแล้ว
้
แล้วก็ คิดหลายอะไรมันก็ได้ตีต้นทุกข์หลายเนาะไป
อื
แม่เฒ่าเสียแล้วก็ไปหาเงินใส่หนี้ใส่สินแล้วมัน
ม
ลด เจ็บหัวแล้วผัดตาไข้ขึ้น สี่มื้อนี่แหละ
เดี๋ยวนี้หาใด
ไปโรงหมอสวรรค์หาก็สิ
โอ้
กลับมาโรงหมอเปิด
ลูกชายเจ้าฮะ
แม่
โดย อืมพี่น้องเอ้ย อ้าวช่างเว้าแท้เนาะ
เมื่อคืนนี่ก็เพิ่นก็ไปไปโรงหมออันนี้แหละเมื่อคืนนี่เพิ่นแม่เจ็บแล่นมาพาแม่ไปไปแล้วเพิ่นขี่รถล้มกระเป๋าตา
อืม อ๋อ
ไปแล้วท่านหมอเพิ่นละว่าเจ้าเป็นหยัง ยังบ่ทันได้เซาอยู่สี่มื้อห้ามื้อเจ้าคือบ่ไปโรงหมอก็บ่ปากเราก็
โดย
<laughs> บ่ปากก็ ไปเด้อว่าน่ะบ่าวเอ้ยว่าตาจะบอดได้เสียตาได้ว่า
โดย อ๋อ
แล้วตื่นมาแล้วข้อยก็คุมให้ไปไปยืมเงินเขาให้ สองสองแสนห้า อันธรรมดาก็เพิ่นก็มาอยู่เรือนเมียเนาะแม่เฒ่าก็ว่าบ่มีบ่มีแล้วข้อยผัด
โดย
บ่ยังบ่อยากเว้าหยังๆแยะๆบัดข้อยผัดลูกเฮาเฮ็ดได้ก็ตาบอดมาผัดเขาปะเขาถิ่มผัดมาหาแม่คือเก่า
อืม
แล้วข้อย
โดย
ไปหายืมให้ผัวไปหารับเงินแต่เฮ็ด ใช้หนี้เขาเฮ็ดทานเนี่ยนั่นล่ะไปให้เพิ่นว่าบัดเมื่อคืนข้อยไปอีกมันก็ไห้มื้อเช้านี่ก็นั่งกอดหัวเข่าอยู่
อ๋อ
คิดหลาย
โดยโดย
แม่เฒ่าก็เสียก็ยังแต่แม่
อืมเพิ่นอ้ายเพิ่นไปไสซะมื้อนี้
คือแม่ ไปส่งรถเขา
อ๋อ
ได้กิน
ยืมรถเพิ่นมาบ่
แม่นได้กินมะพร้าว <laughs> ยืมรถเขาไปซื้อมะพร้าว
อืม โดย อีหล่าก็ไปเข้าโรงเรียนพู้นบ่
ออกบ่แล้วบ่เตียงข้อยให้ออกออกยาก
ออกแล้วอ๋ออยู่เรือนได้บ่เดี๋ยวนี้ก็
<laughs> เออมื้อเอาเอาหลานให้อ้ายอ้ายไปโรงหม
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย
อยากทุกข์ยากหลายเลยยาซะนะมันก็บ่อยากออกแล้วมันก็ไห้หั้นแหละยาแล้ว
อืมบ่มีเงินมีคำส่งเนาะ
แม่น
อืม
เฮียน
แม่นแม่น
เออหาค้าหาขายเอา คะแนนมสองแล้วโอ้ยฉันบ่ได้เจ้า
โดย อยู่นำกันจักคนซะเอื้อยนี่น่ะ
น้องสาวเนาะน้องสาวน่ะก็ปะผัวแล้วก็เอาลูกมา
อื ม
มาอยู่นำแม่แม่ผัด แม่เฮาหั่นเมื่ออยู่ได้ประมาณมันปะมาสองเดือนปลายแม่ผัดเสียบาดนี้แม่ก็ตายปะ แล้วก็เอามาอยู่นำเฮา
อยู่นำเจ้าบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
เฮาก็ เออหลานสองคนเห็นเบาๆยังมาถ่ายนั่น
อ๋อ
แล้วก็ แม่ให้ไปหาเงิน
โดย
ให้ไปเฮ็ดเวียกแม่ไปเฮ็ดเวียกแล้วหลานอยู่นำเฮา
โดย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  อาใช้เพิ่นไปไสซะตอนนี้
เฮาแล้วก็ เอาลงเมื่อเยี่ยมเขาสิไปเยี่ยมพ่อเขาอยู่คุก
อื
ว่าสิซะเอาลูกเมื่อเอาลูกมาเยี่ยมของย่าโทรมาว่าซี่นะ
ม อือๆๆๆๆโดยโดย
ก็เมื่อ
โดย <chuckles>
ตั้งแต่แม่เฒ่าเสีย
<chuckles> แซ่บบ่ล่ะ
อยู่แต่ลูกบัดนี้บ่มีไผบัดนี้เอื้อยน้องก็บ่มี
อืม
ยังแต่แม่กับลูกนั่นแหละเฮายังแต่ลูก
อ๋อ
แล้วก็น้องเพิ่นมาก็
โดยลูกจักคนมาลูกเก่าจักคนมาอยู่นี่
หกคน
อื
บัดนี้แม่เฒ่าเสียแล้วก็
ม
ข้อยก็เลยว่าพากันไปหาเงินหาคำโพน้องผู้ใดผู้ใดเมียนี่ก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ในอัน เวียดขายเหล็กหั้นเด้ขายเครื่องส่งนั้นบัดหมอน้องผู้หนึ่งก็ไปเป็นรปภอยู่สวรรค์
อื มๆๆ โดยโดย
บัดเพิ่นผู้อันนี้ลางเทื่อก็ เขา แบบเขาเฮ็ดงานแบบหยังล้างถ้วยล้างบวงเขาดองแดงนางพิงนั่น
อือๆ เจ้าเจ้า
แล้วก็ ไปเฮ็ดนำเขาไปล้างถ้วยล้างบวงเขาก็ให้
อ๋อ
อันงานหนึ่งหกเจ็ดแสนเขาปันกันก็ได้ผู้ละสองแสนผู้ละแสนเทื่อละแสนปลาย
โดย
เขาก็มาเอาไป
อ๋อ
แล้วเพิ่นก็มักเฮ็ดแบบนั้นได้มักไปนำผู้เฒ่า
อืมๆๆ
ไปลูกเอ้ย
อือฮึ โอ้โดยโดยโดย บัดนี้นั่นอยู่นำกันนี่นะจักคนนะรวมเบิดนี่นะ
ตอนนี้บ่
แม่น
สิบเอ็ดคน
ป๊อ
บัดนี้
สิบเอ็ดคนพี่น้องเอ้ยอยู่นำกันนี่ ป๊อ
แม่เฒ่าเสียแล้วก็มาเบิดเลยได้บาดนี้
โด
บัดนี้น้องสาวอีก
ย
ลูกอีกสอง <laughs>
พึกๆอยู่ในนี่เนาะ
แม่น
อ๋อพี่น้องเอ้ยสิบเอ็ดคน
บัดนี้
ยังดีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเรือนให้นี่เนาะ
แม่นยังดีเออขอบมุกขอบใจข้อยยังว่าโอ
ไปซั่นอยู่เรือนหม้องเก่านี่แฮ่งจักสิไปอยู่ไสแหล้วนี่พี่น้องเอ้ย
้ย จักข้อยก็สิบ่อยู่แล้วแคมทางข้อยสิลงไปอยู่ป่าพู้นแหละ
อ้อ <laughs> โอ
ว่าได้เจ้าซอยข้อยก็ยังว่าโอ้ยบุญแฮงแหละข้อยก็ว่าพอแล้ว
้ โดย อืมเรามากลางเว็นบ่เจอไผพี่น้องเอ้ยเพิ่นต่างคนต่างไปเนาะ
ต้นเรา แม่นยามตอนแลง
อื ม
วันนี้ผู้อ้ายฮะหาก็มาเอาอัน ใบอันนั้นนำหลังพี่สังข้อยบ่จักเฮ็ดใบยั่งยืนกับอิหยังไปแล้วก็
อื ม
อ้ายอ้ายไปโรงหมอมื้อนี้หาก็ใครแต่ หัวหน้าหาใจดีแล้วก็ช่วยเอาเงินให้ก่อนแล้วก็เฮ็ดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แปดมื้อ
โดย โดย โดย
แล้วก็ให้ก่อนสี่แสนให้อ้าย เพิ่นผู้นั้นก็ให้อ้ายไปโรงหมอ
อื ม โอ
น้องพิงก็แสนห้าให้อ้าย
้ อืม
คันทุกข์ยากก็บ่เจ็บบ่เป็นข้อยก็บ่ว่าแล้วอื้อยา
เนาะอืมยังเจ็บยังเป็นเลยพี่น้องเอ้ย
ทุกข์ยากก็เจ็บเป็นใส่แล้วคือ นอนก็น้ำตาไหลแหละ
<laughs>
แฮ่งเจอหนักกว่าเก่าปัญหา
โอ้ ย จักอิหยังสิยามารุมมาตุ้มเนาะ
อืม
โดย บัดข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้าเอามาแต่ไสกินเอ่ย
เขาฮะ อันนี้ไปรับเขาสามแสนหักก็ให้เพิ่นแล้วสองแสนยังแสนหนึ่งใครแต่เพิ่นให้ติดหนี้บ่อนเพิ่น
อื ม โดย
ใจดีเพิ่นอันนั้นแหละเฮาผัดติดหนี้ก็บ่โดนเพิ่นไป ไปหาโน่หาหาผัวเฮาเฮ็ดทาน
อื
หาขี้ศกขี้ซี่หาหาคือเก่าหั้นแหละ
ม โดยก็ยังเฮ็ดคือเก่าอยู่บ่ถ่านเทินเดี๋ยวนี้ก็
อันนี้ก็ แม่น
อ๋อ
อันนี้ก็แมงแข้งแมงอันน่ะ หลานแน่เอาหลานแน่บัดวันที่วันเสาร์กับ
โดย
เอาบ่ได้อันนั้นแล้วก็เลยเลยตัดสินใจเอาไปผากโรงเรียนเดือนหนึ่งเพิ่นก็เอานำ
อื
แต่ห้าสิบ
ม
ค่ำแล้วไปเอา
โดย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 
เฮาก็เอาไปผากเฮาเฮาเมื่อยเด้เฮาบ่สบายซั่นข้อยก็เอา
อืม เจ้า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 
ป้าก็บ่สบายเจ็บในท้องเฮาน่ะ
โอ้
เจ็บเจ็บแอวนี่
เจ็บแต่หึงแล้วบ่เอ่ยหรือว่าหา
ด้นแล้วก็
อื
อดเอามีเมื่อคืนนี่แห้ง
ม
เจ็บจนแค่ข้าวออกจนเปียกหมดนะจนโอ้ย
โอ
เขาเอาไปเขาก็บ่รู้เมื่อดอก
้ บัดไปกวดไปหยังเพิ่นก็บ่บ่ได้ว่าเป็นหยังบ่ซะ
เจ็บแล้วมันก็แข็งๆขึ้นมาเวลาเจ็บแล้วก็แข็งเป็นฟูขึ้นมา
อ๋อ
แบบนูนๆขึ้นมาเจ็บ เวลาแบบกี้ออกมาแล้วก็ขึ้นแบบบ่เจ็บก็บ่บ่เห็นแบบนี้นะ
โด ยโดย
คิดอยู่แล้วมันเป็นไส้ติ่งบ่คิดก็บ่ปาก
โอ้ สร้างเป็นเนาะ
แม่นไป หมอแต่เมื่อคืนแต่สิบโมงปลายก็พอดีข้อยหาก็มาหว่างเก้าโมงนี่
อื
มา
ม
อาบน้ำนอนเมื่อย
โรงหมอโรงหมอ
เมื่อยบ่เนาะ หมอพารานนี่
พะลานอ๋อ โดย
จนบ่มีไผพากันนึ่งข้าวนึ่งน้ำมีแต่ผู้เจ็บ ผู้ลูกชายก็ไปโรงหมอผู้แม่ก็มาลูกก็ไป
อืม มีแต่คนเจ็บคนเป็นเนาะ
แม่น
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ ป้าวานไปล้มหัวแตก
<laughs> จังว่าว่าสิถามอยู่หัวเป็นแป้วน่ะล้มอยู่ไสนั่นล่ะ
นี่แหละมันก็ล้ม
อื
เลือดย่อยสะสะ
ม
นี่ลุกบ่ได้
โดย <laughs>
ดื้อแท้ๆ
อ้าลื้อขนาดเนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเราก็ได้บ่ได้แวะมาเยี่ยมแต่เฮิงรถ มีแต่ผู้บ่อยู่ดีเนาะเออบ่ได้สู้ขึ้นมาเฮาก็ได้
แม่น แม่น
ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะเยี่ยมเบิ่งมื้อนี้ <laughs> โอ้ เฮามีอันข้าวกระสอบน้อยติดรถมาอยู่เดี๋ยวเอามาให้กันเด้อ
โดย
บ่ได้บ่ได้น่ะมาตื่มกันเนาะ
โดยโดย
สู่ลูกกินโอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เอาข้าวไปให้เลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
อืมมัน
โอ้ยร้อนขนาดเลยอันนี้เนาะ
ร้อนมัน
อ้าโธ่ พากันอยู่
เฮ็ดอะไร
โอ้ยโอเค อ่ะเด้อ
อันอันนั้นนั่นเจ้าคือให้
อ่ะ
เจ้าคือเอาไปไว้ในนั้นน่ะ เล็กอันนั้นน่ะโถ่
โสบ่โอ้
ไปเอาออกแม่ เจ้าสิเอาไปที่จัง
<laughs>
อืมดีเว้ย
โอ้พากันอยู่นี่เนาะพี่น้องสิบปลายคน
อืม นอน นี่สองแถวเลย
ปอ นอนยันหัวยันตีนใส่กันเลยเนี่ยนี่เนาะ
แม่น ยังใครเจ้ายังได้น้ำเจ้าโอ้ยแต่โอ้ยให้ไปนอนตูบสิพาลูกพาหลานไปอยู่นะจ๊ะ
พี่น้องเอ้ย
ยังกา
<laughs> ยังพอได้เทวดาเพิ่นมาช่วยเนาะ
แม่
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย โอ้ต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดย
เออ
คนรับคนรวย
คือก็ซั่นก็
โอ้ยแห้งกระเต็ก
อยู่พู้นเนาะโอ้อยู่กระตูบเก่าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
อยู่ไปหาแล้วใส่กะเฮ็ดนั่นได้ใส่
<laughs> อืม น้องเอ้ย
บ่มีหยังก็อย่าข้อยน่ะคิดนอนคิด
อืม
บ่มีก็หากินเฮ็ดแนวใดหักขอแต่ว่าอย่าเจ็บอย่าเป็นอันนี้เพิ่นแฮ่งปัญหาเจอแม่ก็เสียแม่เสีย
โดย แม่น
ไปเสียผู้เดียวได้อยู่ดงเห็นพุ่นอยู่ข้อยืมีเงินหกพันกีบไปเซ็นเอาศพแม่มา
อ ม
ถามเอื้อยถามน้องไผก็
โดย เอ้าบัดพี่น้องเจ้าก็บ่ได้อันนั้นบ่เอื้อยแม่เสียซั้นก็บ่เพิ่นบ่ได้ไปรับไปนำบ่
ถามโทรถามก็ไผก็ว่าบ่มีบ่มีไผก็บ่มีข้อยก็
โอ้
ข้อยก็ไปข้อยกับลูกข้อยผู้ไปโรงหมอนี่แล้วก็ผัวนี่ค่ะ
โดย
ไปเซ็นเอาศพมา บัดนี้เสียอยู่พุ่นเด้
โดย
เขาก็บ่ให้เอาเข้าบ้าน แล้วก็ ใครแต่ ผู้เพิ่นดีแล้วเพิ่นก็ซอย
อื
หีบสามล้านเพิ่นก็เอานำแต่สองล้านห้า
ม
มาส่งฮอดพี่เพาะ
โดย
กลางคืนผู้ดีผู้ดีสองโมงครึ่ง
อ๋อ
มาฮอดพี่
เลาเลาเป็นหยังเอื้อย
ตั้งทรงละหลุด
โอ้ตั้งทรงรุด
แม่น
เพิ่นเฒ่าแรงบ่แม่เจ้า
นี่ยังว่า
อืม โอ้ก็ยังบ่ได้เฒ่าปานใดเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย สิประมาณหกสิบนี่แหละหกสิบปลายนี่แหละ
เรามักไปทำบุญไปเฮ็ดบุญ
โอ
ไผเฮ็ดตั้งบุญตั้งสิเฮ็ดแต่งเครื่องกองบุญบุญพระเวทอยู่ไสวัดใดอยู่ไสเราไปเรามักไป
้ โดยมักทำบุญทำทานเนาะเลาก็
อืมเรามักเฮ็ดเรานั่น
โดยเลาเสียแต่หึงแล้วบ่นี่
บ่วังใดนี่
ทันได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเลาบ่
เฮ็ด
เฮ็ดแล้ว
เออข้อยเอาศพมาแล้วก็
โอ
กลางคืนเนาะเขาว่าว่าบ่ข้อยก็บ่ได้เอาเข้าเรือนไว้อยู่ข้างดินอยู่นอก
้
แล้วก็
โดย
ตื่นมาข้อยก็ ส่งสการเพิ่น
อืม
มานี่ ก็ถ่ายลงเฟซแล้วก็เขาก็ฮู้เด้เขาฮู้ละลายเด้ถ่าย
อื ม
ครอบครัวศีลธรรมเขาเด้เขาก็พากันมามาแล้วก็พาไปผู้ใดผู้นั้นได้ข้าวผู้นี้ได้ผักได้อิหยังแล้วก็
โดย อืมช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะ
แม่นแล้วก็ ไปภาษาบุญลาวแม่เฒ่า
อ๋อ
คนมาซอยหลาย จากว่าอันนั้นแล้วแล้วก็งานอันนั้นแล้วเขาก็มาถามเอื้อยถามน้องก็ไผก็แนวนั้นแนวนี้ข้อยคิดโอ้ย บ่ได้ดอกข้อยก็ต้องตัดตัดสินใจกับน้องสาวนี่เด้ ตัดสินใจแล้วข้อยว่าเฮ็ดแนวใดก็อย่าข้อยว่าอันยืมก็ยืมติดหนี้ดิ
โดย
อิหยังก็อย่านะข้อยว่าต้องได้พากันเฮ็ดแล้วก็พากันเว้ากันน้องสาวก็โทรขายรถเด้อเนาะ
อื
รถอัน
ม
โทรขายอยู่ใต้พู้นเด้ รถคันว่าอันนั้นก็สี่ห้าล้านมันเนาะเขาขายอันนี้ เขาให้ล้านห้าล้านห้าก็ขาย
อื
เฮาบ่มีเลยเด้โทร
มรถจักรหั้นบ่
แม่นโทรให้เขาขายให้
โด ยโดย
แล้วก็เขาก็แพ็กเงินมาให้ก็ซื้อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ วันนี้แล้วทั่วบ่ดีเขาก็ติดหนี้ไปรับเอาเครื่องขายแต่เขาให้รับ
อืม โอ
อยู่ตลาดนั่น
้
แล้วก็พวกโรงเห็นแน่เขาก็เอามา แล้วทั่วบัวดีเบิดแล้วบัดนี้ ติดหนี้เขาอยู่เก้าล้านปลาย
อ๋อ
มานั่งเว้ากันบัดนี้เอื้อยน้องเนาะแต่ละคนเอามาบัดนี้
โดย
ข่อยนี่แหละเป็นเจ้าภาพกับผู้แต่ว่าว่ามีกว่าบัดเอื้อยน้องบัดมีพออยู่พอกินผู้คนบ่มีแต่ข่อยนี่เขาบ่เฮ็ดอย่างนี้ซะ
โดย
ก็ยาข่อยเต็มใจเขาว่าหนี้สินก็ถามเอื้อยถามน้องกับผู้นั้นก็บ่มีผู้นี้ก็บ่มีบ่มีไผออกบ่บอกหลายยาเขาก็ว่าเว้ากันกับน้อง
อืม
หาใช้เฮ็ดจั่งใด
ก็เลยเป็นหนี้บัดนี้เนาะเฮ็ดบุญนำแม่หั้นป๊าเก้าล้านพู้นพี่น้องเอ้ย
ก็เลยเป็นหนี้อีก เก้าล้าน เก้าล้านปลาย
เก้าล้านปลาย
แล้วก็มาเว้ากันกับลูกบาดนี้
ป๊า โธ่
แล้วก็เว้ากันแล้วก็ ทำเออเฮาก็สิไปหาเงินแม่เอ้ยว่า แล้วก็
อืม
ผู้อ้ายหั้นก็กลางเว้นมาแล้วก็ไปอันเฮ็ดเวียกอันนั้นแหละเดือนหนึ่งล้านสามนำเวียดนั่น
โดย
ค่ำมาแล้วมันเพิ่นเพิ่นไปซักลายอีกหั้นเด้
อื
เออเขาโทรมาเดี๋ยวก็ซักลายซักลายนี่นะ
ม
เออเมื่อคืนนี่หาตาบ่ได้เห็นหุ่งนี่ยังไปซักลายแม่สิไปโรงหมอ
โดย อ๋อ
เก้าโมงปลาย เกือบสิสิบโมงกลับมาแต่บ่อนซักลายมามาปรุงเครื่อง
เพิ่นไปซักรับจ้างหั้นบ่
แม่น
โอ
แบบคือ้เจ้านี่ไปซักเนาะ จังซี่แล้วก็ซักให้เพิ่น
โดยโดยโดย
เลิกแต่เวียกมาตอนแลงนั่นแล้วก็ แม่ไปโรงหมอทิ่มเครื่องอันมาทิ่มอยู่นี่แล้วเอาแม่ไปโรงหมอ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้ได้มันก็ได้เออมื้อเช้าทุกข์หลาย
ชีวิตเราก็ได้ อืม
ถ้ากะบาป อันแล้วว่าโอ้ยแต่ตาคิดคอยนำลูก
โดยโดยโดย
ลูกไปโรงหมอก็บ่ได้ไปแม่มาพาลูกไป ให้ยังว่านอนอยู่ซื่อก็ให้เบิ่งรูปแม่แล้วก็ให้ นี่สิเขาก็บ่ย้านดอกข้อยก็ได้อันคือลูกเต้าเว้าข้อยเว้าก็
อืม ก็ว่าบ่เจ็บบ่เป็นเนาะมีหนี้มีสินก็ค่อยหาค่อยนั่นไปก็ไคอยู่
บ่เจ็บบ่เป็น มีสิเออคอยหาเขาก็
พี่น้องเอ้ย
ผู้อันบ่อนเฮาไปติดเขาว่าเออได้จังอันน่ะคอยใช้นำนางเอ้ยเทื่อละแสนสี่ห้าสิบเขาก็เขาก็บ่ได้ว่าที่ถามดอกเฮาหัก
โด ยโดยโดย โดย
เป็นหนี้เพิ่นก็ต้องได้ ใช้หั้นนะ
อืม แม่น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  โอ้พี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮ็ด พอดีบ่เตียงก็บ่รู้เนาะบ่รู้ข่าวซ้ำว่า
แม่
อ่าเฮ็ดบงเฮ็ดบุญนำแม่
แม่นอันนี้
เด้อพี่น้องเอ้ย
วันศีลนี่ก็ข่อยก็สิลงใส่บาตร
อาสาอันเฮาสิช่วยเจ้า ห้าร้อยบาทเด้อเด้อเฮ็ดบุญนำนำอันนำแม่เจ้าหั้นแหละ
เออข่อยสิเฮ็ดผ้าขาว
โดยโดยเฮามาบ่ทันแล้วก็แม่เลาเสียพี่น้องเอ้ยเฮาสิเฮ็ดบุญนำเด้อแม่เอ้ยเด้อ
สาธุ โดย โดย
จั่งใดก็โอ้เพิ่นไปดีแล้วไปสู่สุคติได้เนาะพี่น้องเนาะ
อือ สาธุแม่เอ้ยอันบ่าวเตียงทองเรามาช่วยเด้อเฮาสิได้เฮ็ดผ้าขาวลงใส่บาตรให้เจ้าเพิ่นมีเงินอยู่ห้าร้อย
โดย โดย
ให้เจ้าอันให้พรลาวเจ้าก็ไปเกิดอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าลาวก็ ค้าขายเฮ็ดอิหยังทุกอย่างให้ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง
อืม เจ้าเจ้าสาธุเนาะเอ้ยเนาะ
อืม
สู้ๆเด้อเด้อจั่งใดก็ได้โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบมา
แม่
อันแต่ก่อนหายังว่าบ่เจ็บบ่เป็นมาบัดนี้ผัดเป็นหั้นเป็นนี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ชีวิตก็ได้ซะโอ
กินยา จักยามัน้หยังบ่จักข้อยก็เอามาเบิ่งอยู่
อืม จั่งใดก็สู้ๆเอ้ยเด้อเฮาสิขอตัวเดินทางไปต่อก่อนบัดนี้โดยโดยอ่ะบ่าวกลับก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย ถูกเพิ่นแน่
ลุกขึ้นก่อนเด้อฮะ
นุ
ถูหญ้าก่อนเด้อฮะ เออ
เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อบ่เตียงเด้อเจ้าอยู่
โดยโดย
มีสุขภาพเข้มแข็ง
<laughs>
<laughs> อยู่ตลอด
พี่น้องเอ้ย ไปก่อนเด้อบ๊ายบายก่อนล่ะ อ่าเอื้อยบ่อยู่ซ้ำเนาะ
โดย
อ่าโดยโดยโดยมื้อหน้าบ่าวสิแวะหาใหม่ดอก
ใจเด้อแม่
<laughs> กลับก่อนเด้อ
โดย
โดยโดย
ใจแบบ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็ได้แวะเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งเลาก็บ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ยข่าวเลาก็ได้ แม่เลาก็เสียเลาก็เจ็บท้องลูกเลาก็ตาตาไข้เนาะ ตาบวมแล้วไปโรงหมอโรงหมออึกทึกอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยชีวิตเลาก็ เนาะ ก็ยังต้องยุ่งอยู่หั้นแหละเรือนเลาก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าครั้งแรกน่ะ อ่าเฮ็ด ให้เลาแล้วแล้วบัดนี้เลาบัดนี้เลาปลุกกระเทิบออกมาต่างหากอีกเลาอยากได้เองเลาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเลาอยากได้ออกมาทางหน้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่มีเงินซื้อสังกะสีให้เลาแหละพี่น้องเอ้ย โอ้แล้วก็เป็นหนี้อีกเก้าล้านกีบเลาว่าเลาไปยืมแล้วเฮ็ดบุญนำแม่เลา พี่น้องเอ้ย อืมมีทั้งเจ็บทั้งป่วยทั้งแม่นหยังข้าวก็ไปไปเซ็นเอามากินก่อนบ่มี มีข้าวกินสามแสนเลาว่ากระสอบหนึ่งก็ บ่เตียงก็มีข้าวติดรถมากระสอบน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เนาะอ่าพอได้ให้เลาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดชีวิตเลาก็ได้ยังดีแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่น เนาะพี่น้องเนาะทั้งพระอาจารย์เพิ่นทั้งต่างประเทศพู้นแหละเพิ่นได้ ช่วยพี่น้องเอ้ย อืม จั่งพอได้เรือนอยู่กับได้น้ำใช้ก็ซั้นน่ะแฮ่งชีวิตเนาะ ชีวิตเลาก็ได้ อ้าวไปพี่น้องเอ้ย สิขอตัวเดินทางไปต่อบัดนี้ขึ้นทางเมืองพีนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยก็แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งเลาเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวเดินทางก่อนเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะไปแล้วพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเด้อเนาะ